ในโลกแห่งความฝันอันลึกลับ ความฝันเกี่ยวกับรองเท้า มีความหมายที่ซับซ้อนและลึกลับในวัฒนธรรมไทย ความเชื่อและประเพณี การฝันเห็นรองเท้า จะมีรายละเอียดอย่างไร พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิปกันเลยค่ะ ฝันเห็นรองเท้า ทำนายว่า รองเท้ามักถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทาง การฝันเห็นรองเท้า อาจเป็นตัวแทนของตัวเราเอง และเส้นทางที่เรากำลังเลือกเดิน นั่นหมายถึง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลในช่วงนี้ จะราบรื่น ไม่พบอุปสรรคในการเดินทาง ในด้านของความรัก คนโสดจะพบเจอเนื้อคู่ที่อายุมากกว่า ผู้ที่มีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะได้รับโชคจากเพศตรงข้ามอีกด้วย ฝันว่าได้ใส่รองเท้าใหม่ ทำนายได้ว่าจะมีการเดินทาง หรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ จะมีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆ และความก้าวหน้าเข้ามาเยอะกว่าเดิม เงินดีขึ้นมาก จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จ หรือจากการเสี่ยงโชค ในด้านของความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบรักใหม่ๆ ที่มีฐานะมั่นคง ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีโอกาสสร้างครอบครัวด้วยกัน ฝันว่ารองเท้าหาย แต่ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าข้างไหนหายไป หรือหายกี่คู่ ทำนายได้ว่า ช่วงนี้ให้ระวัง จะมีอุปสรรคที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ความท้าทาย หรืออาจเป็นคำเตือน ให้ระมัดระวังในการเดินทาง ในช่วงนี้คุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่า เพื่อนสนิท ที่ไม่ได้เจอกันมานาน อาจจะมีโอกาสติดต่อกับชาวต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างภาษา ในด้านของความรัก ฝันเห็นรองเท้าหายในฝัน อาจหมายถึงความสัมพันธ์ที่ล่มสลาย หรือความเจ็บปวดในระหว่างคู่รัก รองเท้าที่หายไป อาจแทนสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอน หรือความหงุดหงิดในความรัก ฝันว่ารองเท้าหายหนึ่งข้าง ทำนายได้ว่า ในช่วงนี้คุณมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ มีงานหลายอย่างที่เข้ามา ให้คุณต้องรับภาระ งานเยอะมากกว่าปกติ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ หรือถูกเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบ ในด้านการเงิน ให้ระวังอย่าให้ใครยืมเงิน ระวังการถูกเอาเปรียบ อาจโดนเบี้ยวได้ หรือการหมุนเงินไม่ทัน ในด้านความรัก คนที่มีแฟนอยู่แล้ว คุณอาจทำตัวห่างเหิน หรือเขาอาจหายไป คนที่คุณกำลังคุยอยู่ อาจจะห่างหาย ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว อยากมีบุตร ก็ต้องขยันทำการบ้านบ้างค่ะ ฝันว่ารองเท้าหายสองข้าง หากใครฝันว่ารองเท้าหายสองข้าง แสดงถึงความรู้สึกไม่สมดุล และความไม่มั่นคงในชีวิต ทำให้คุณเหนื่อย และผิดที่ผิดทาง ให้ระวังคำพูดคำจาให้มากเป็นพิเศษในช่วงนี้ หากไม่คิดไตร่ตรองให้ดีก่อน จะทำให้เกิดเรื่องขัดแย้งได้ คนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เกิดจากความเห็นใจกันและกัน คนมีคู่ ช่วงนี้ค่อนข้างห่างเหินกัน งานที่คิดไว้จะประสบผลสำเร็จ และสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ฝันว่ารองเท้าหายหาไม่เจอ หากในฝันคุณกำลังหารองเท้า รองเท้าคุณหาย หายังไงก็ไม่เจอ เป็นสัญลักษณ์ของการสูญหายของเส้นทางในชีวิต อาจบ่งบอกถึงความขัดแย้ง ความสับสน หรือความสับสนในการตัดสินใจ การฝันว่ารองเท้าหาย เป็นเสียงเตือนให้เราพิจารณาเส้นทางชีวิตของเรา และตรวจสอบว่าเราได้ก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ และจะหมดเคราะห์หรือหายเจ็บไข้ แต่จะต้องสูญเสียเงินทอง เป็นทุกขลาภ ด้านความรัก อาจแทนความสัมพันธ์ที่เสี่ยงต่อการสูญเสีย ความเจ็บปวด หรือความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่คนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจที่อยู่ทางไกล ฝันว่ารองเท้าหายขณะวิ่ง หากคุณฝันว่าสูญเสียรองเท้าขณะวิ่งนั้น หมายถึงความไม่พอใจและอุปสรรคต่อคุณ การวิ่งหมายถึงการแสวงหาเป้าหมายและความฝันที่คุณสูญเสียรองเท้าเป็นอุปสรรคต่อการก้าวหน้าของคุณ คุณอาจต้องคิดใหม่ ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น หรือต้องเข้มแข็ง โปรดจำไว้ว่าความพ่ายแพ้เป็นเรื่องปกติของทุกการเดินทาง และด้วยความทุ่มเท คุณสามารถเอาชนะและไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางที่คุณต้องการได้ ฝันว่ารองเท้าหายในที่ที่ไม่รู้จัก หากฝันว่ารองเท้าหายในที่ที่คุณไม่รู้จักมาก่อน แสดงถึงความรู้สึกแปลกแยก หรือความรู้สึกไม่สะดวกสบายใจของคุณ มันบ่งบอกถึงวินัยว่าคุณสำรวจพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ รักครั้งใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ความฝันนี้กระตุ้นให้คุณยอมรับความจริงในสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ และความเชื่อมั่นในความสามารถที่คุณจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ เป็นโอกาสในการพัฒนาบุคลิกตัวเองให้มากขึ้น ฝันว่ารองเท้าหายในบ้านตัวเอง ทำนายได้ว่าคุณมีเกณฑ์จะทะเลาะกับคนในบ้าน อาจเป็นพ่อแม่หรือพี่น้อง แต่ก็อาจแปลได้ว่าคนในบ้านจะมีโชค หรือเสี่ยงโชคได้จากเลขที่เกี่ยวกับคนในบ้านได้เช่นกัน ฝันว่ารองเท้าหาย แต่หาเจอ หากคุณฝันว่ารองเท้าหาย แต่หาเจอ อาจเป็นสัญลักษณ์ของความสับสน อาจบ่งบอกถึงความปรารถนาที่จะค้นหาความชัดเจน หรือเส้นทางที่ถูกต้องในชีวิตของคุณ และสถานการณ์ร้ายๆ จะคลี่คลายไปด้วยดี ส่งผลในทิศทางที่ดีขึ้น และความมั่งคั่งจะมีโชคลาภเข้ามาในเร็ววัน หรือโอกาสในความรักเป็นเสียงกระซิบบอกว่า โอกาสในความรักกำลังมองหาคุณอีกครั้งนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ